บทที่ 13 คาถาชินบัญชร Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhite mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhite mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā สัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตา พาหิรันตัมตุปัทถวา อเสสาวินาลันวานิ วินายังยันตุอนันตชิตนะ เตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชระมัชฌัมหิวิระวิหารันตังหิเรม มหิตะเล มหิตะเล สัทธาปา เลนตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตรักโคสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยธัมสัทธัมมานุภานุภาปาลิโตจาระมิชินะปัญชระเตชิ เต ชินะปัญชระเลติ บทที่ 14 บท พาหุงมหากาฬ พาหุงสหัสสมภินิมมิตาสาวุธันตังคีเมขลัง อุเทระ อุทิตโคลสาเสนามาลังทานาทิธรรมทวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังคลานิมาลาติเลกะมาภิ ยุติสัพพะรัตติงโคลัมปนา ลวกะมัคคะทัตถายักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงชะคะวลังอิติมัต อิติมัตตะภูตังทาวะคิจักกมัสนีวะสุทารุนันตังเมตตัมภุเสกะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตะคัตขะมัตติหัตถสุทธ ทานังทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทธรังอิวะคัพพินียาจิตจายะทุก ถวะจะนางชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติ มติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนัง อติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันพพุชคังวิพุทธังว มหิทธิงปุตเตนะเทระพุทธเคนะทะมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทันทะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมาภิตวามุนิ วิสุทธิชุติมิติภกาวิพิธานังพยานาคเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลังอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิปุจจะทวานิโมกขังสุขังอธิขเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิกานาโท หิตายะสัพพะสัพพะปานินางปูเรตวาปริสภา ปริมีสภาปโตสัมโพธิมุตตนังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกะ สักกยานังนันทิวา นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหติชยัสสุชยมังคะเลอปะราชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพาพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโท สุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปทักขินากายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินากัตตวานะละพันตันเทปทักขิเนภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสธีภวันตุเต บทที่ 15 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเป คะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิง กะโรนเตทะ วิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานาปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปะนะภูตาขิ สุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปา ติกา นิยานิกังธัมม วรังปฏิจเตสัพเพปิสุ ทุกขัสสะกะโร กะโร กะโรนตุงสุขยังทา ทาตุจิรังสตังธัมโยธัมโมธัม มัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะ หิตายะจะอัมเห รักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุ เนยยามะสัมธัมเมอปิอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกา เลเทโวปะวัสสตุงวุฒิภาวะภาวายะสัตนังสุสมิทธังเนตุเมทนิงเม เมทนิงมาตาปิติ ปิตาจะ อัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่16เทวตา อุยโย ชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุ โหตุ สัพเพปิปานิโน เอตวา เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเท วานุโมทันโต สัพพสัมปัตติสันทิยา ทานัง ทะทันตุ สัทยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ 17 สุ มังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถี โหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหังตานันจะเตเชนะรักขัง <coughs> พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลันปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภ ลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหังตานันจะเตเชนะรักขังพัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลันปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหังตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัมภโส สัพเพพุทธาพลันตปา ปัจเจ กานันจะยังพลังอรหังตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลันกับ พลปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลันปตาปัจเจกานันจะ ยังพลังอรหังตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. <coughs> ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นได้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ